โอ้โหทุกคน ผู้โดยสารเยอะมากทุกคนสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีทุกคนแทบแตกเลยทุกคนรถไฟก็มาพอดีเลยทุกคนโอ้โห ผู้คนเต็มสถานีทุกคน สุดๆทุกคนรถไฟฟ้าสายสีชมพู ว้าว มาถึงแล้วทุกคนนี่แหละสิ้นสุดการรอคอยสักทีทุกคนรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ วันแรกทุกคนวันที่ 21 สบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตัวในศูนย์ก็อยู่ที่ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่สถานี ศูนย์ ราชการนนทบุรีนะทุกคนผู้คนมารอกันเยอะมากทุกคนดูนี่ เขาก็มีการแจก ตั๋วรถไฟฟ้าฟรีนะทุกคน นะตรงนี้นะผู้คนแบบโอ้โหแบบประชาชนคนไทยแบบเข้ามารอแบบขึ้นรถไฟกันแบบ หลายมากๆพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่2 โมง ดูทุกคน คนมาขึ้นกันหลายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น คนสูงอายุนะ ตรงนี้ก็คือหน้าทางเข้าเลยทุกคน ทุกคนสำหรับตัวนี้ศูนย์กาไล่บัตรโดยสารนะทุกคนเป็นบัตรของ BTS นะเขาเอาบัตรของ BTS มาใช้ก่อนนั่นเองผู้คนก็ยืน รอเพื่อที่จะเข้าเกตนะทุกคนเพื่อจะเข้าไปข้างในนะเพื่อจะขึ้นไปชานชาลาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูครั้งแรกนะ วันนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์ราชการนนทบุรีนะทุกคน คนเริ่มเยอะแล้ว นี่คือวันแรกนะทุกคนวันแรกวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2566 นะ ทุกคนตอนนี้เกตก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่เขาก็เปิดให้ ผู้คนเข้าไปยังข้างในได้แล้วเนี่ยผู้คนเยอะมากนะ โอ้โหวันแรกทุกคนอยู่ที่ศูนย์ราชการนนทบุรีนะทุกคน นี่ พอดี บ่าย 2:30เวลาบ่าย 2:30นะทุกคนก็เปิด ตอนนี้ผู้คนแบบเยอะมากสองผังนะทุกคนมีอีกผังหนึ่งก็แบบคนเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปแตะบัตรเข้าเกต ครั้งแรกนะทุกคนสายสีชมพูนะ จะเป็นอย่างไร
บันไดทางด้านขวาใช้ได้หมดนะครับ
โหสุดคึกคืนทุกคนวันแรก
รบกวนผู้โดยสารใช้ความระมัดระวังในการขึ้นบันไดนะคะห้ามวิ่งนะคะ
ไปทุกคน เราไม่ใช้บันไดเลื่อนนะทุกคนเราจะขึ้นด้วยแบบบันไดธรรมดาเลยทุกคน นี่นะบรรยากาศล่าสุด ก็จะเป็นประมาณนี้นะผู้คนเยอะมากๆทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันแล้วเราไปดูสถานี ถัดๆไปนะว่าจะมีผู้คนเยอะไหม ตอนนี้ก็ขึ้นมา ข้างบนแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดู ผู้คนก่อน ผู้คนเต็มสถานีทุกคน ศูนย์ราชการนนทบุรีนะผู้คนมารอกันแบบ เต็มแน่นสถานีเลยทุกคน <laughs> ล่าสุด โอ้โห นี่แหละสิ้นสุดการรอคอยทุกคน สิ้นสุดการรอคอย ในที่สุดเราก็ได้ขึ้น รถไฟสักที คือสิ้นสุดการรอคอยทุกคนรอมาตั้งนานได้รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ โอ้โหทุกคน ผู้โดยสารเยอะมากทุกคนสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีทุกคนแทบแตกเลยทุกคนรถไฟก็มาพอดีเลยทุกคนโอ้โห ผู้คนเต็มสถานีทุกคน สุดๆทุกคนรถไฟฟ้าสายสีชมพู ว้าว มาถึงแล้วทุกคนนี่แหละสิ้นสุดการรอคอยสักทีทุกคนรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ วันแรกทุกคนวันที่21คนเยอะมาก เดี๋ยวศูนย์พาทัวร์ด้านในนะ พาทัวร์ด้านในทุกคนผู้คนเยอะมากๆเลยไม่รู้เราจะเดินได้หรือเปล่านะ ผู้คนเยอะมาก วันนี้ ยูทูบเบอร์มากันเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นลานหน้านะลานหน้าก็เหมือนเราไล่มา ขับรถเองทุกคนแบบนี้ นะ ไปเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินชมด้านหลังนะ
สถานีต่อไปแคราย
ศูนย์ขึ้นจากศูนย์ราชการนะ
Next station แคราย
คนเยอะมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that
คนเต็มสถานีเลยโอ้
eating or drinking is not permitted in the MRT Pink Line system.
ไม่ได้คนเต็มขบวนเลย
Thank you.
ภาพบรรยากาศล่าสุดทุกคนขบวนแรก จากสถานี ศูนย์ราชการนนทบุรีครับผม ว่าไงบ้างครับเจอ
ไปไปเดินไปเลย
ตรงนี้มันจะเข้าโค้งทุกคนออกจากถนน รัตนาธิเบศร์ นะ เข้าสู่ถนนติวานนท์นะเนี่ยมันจะมีโค้งตรงนี้ ตรงนี้ก็เข้าสู่ถนนติวานนท์นะทุกคน ผู้คนแบบเยอะสุดๆเลยทุกคน นี่เป็นขบวนแรกของสถานี ศูนย์ราชการนนทบุรีเลยนะทุกคนคือจะเป็นแบบนี้เลยวิวก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนคนเยอะมาก
แคราย
สถานีแคราย
ตัวแทนพ่อกลับมืดเลยพ่อเพิ่งออก เพิ่งได้นั่งแค่นี้นะ
วิวข้างในบอกได้ว่าสวยมากนะกระจกใสเลย
พ่อด้วย พ่อกลับไม่ทัน สั่งไว้บอกให้กลับไม่ทันแล้วมืดเลยแค่นี้นะถ้าเพิ่งได้นั่งเนี่ย
สถานีแครายคนก็ไม่เยอะนะมันจะเยอะสถานีแรกอ่ะใครๆก็อยาก ขึ้นอยู่จุดแรกๆกันทุกคน สวัสดีครับผม
สถานีต่อไป สนามบินน้ำ
คนเยอะมาก
Next station สนามบินน้ำ
วันแรกทุกคนแทบแตกเลยทุกคนขบวนนี้นะคนเยอะมากๆเลย เขาให้เปิด ให้เข้ามายังสถานีคือ 2:30 นะทุกคน 2:30 นะแล้วก็ให้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็รถมาประมาณ 2 โมงกว่าๆนี่แหละทุกคน จะประมาณ 3 โมงนี่แหละทุกคนตามที่ศูนย์ได้แจ้งไว้คลิปก่อนนะ คนเยอะมาก ระบบก็เป็นระบบเดียวกันกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะทุกคนระบบโมโนเรลนะระบบรางเดี่ยว
สนามบินน้ำ
ล้อเป็นล้อยางนั่นเองก็จะมีความนิ่มนวลน้อยกว่ารถไฟฟ้า BTS หรือว่า MRT รถไฟฟ้าใต้ดินนะทุกคน บรรยากาศล่าสุดก็คือเปิด ให้ประชาชนขึ้นเป็นอย่างทางการนะทุกคนวันนี้นะ 3 โมง เอาทุกคนตรงนี้ก็คือด้านหลังของขบวนรถ ตรงที่ศูนย์
สถานีต่อไป
นั่งนะทุกคนนี่
สามัคคี
สถานีต่อไปคือสามัคคี
Next station
นะบรรยากาศล่าสุดก็
สามัคคี
คนเยอะสุดๆเลยทุกคนนะ ตอนเย็นๆนี่ตอนเลิกงานนี่คนน่าจะเยอะมากเลยนะทุกคนช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ อาจจะเลิกแล้วทุกคนบางงานเขาก็อาจจะเลิกงานนะก็คือ จะมีประชาชนไทยมาแบบ มาขึ้นขบวนหรือว่ามาขึ้นสายแรกของรถนะ มาขึ้นขบวนแรกของสายนี้เลยก็คืออยากจะมาเปิด รถไฟฟ้านะส่วนก็มารอตั้งแต่เช้าๆแล้วทุกคนมารอตั้งแต่ประมาณ8 โมงเช้านะทุกคนเขาเปิด3 โมงนะส่วนก็นั่งรออยู่ ศูนย์ราชการนนทบุรีเลยนะทุกคน นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีครับผม